คำพยากรณ์ 1-15 กันยายนลัคนาราศีมังกร ฝันแม่น พบทางสำเร็จ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกร และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวา คลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาครึ่งแรกของเดือนกันยายน 2564 โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ดูการโคจรดวงดาว และแปลออกมาเป็นคำพยากรณ์จึงเหมาะกับลัคนาและราศีเกิด แต่ถ้าท่านใดฟังราศีเกิดแล้วยังไม่ตรง แนะนำมาฟังลัคนาจะแม่นยำกว่า และอยากรู้ลัคนายินดีผูกดวงวาลัคนาให้ฟรี เพียงบอกวัน เดือน ปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดที่ชัดเจน ในใต้คลิปนี้จะผูกดวงให้ฟรี และไปฟังลัคนาของท่านกันได้เลยนะครับ และฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งและแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และนี่คือดวงดาวครึ่งเดือนแรกครับของชาวลัคนาราศีมังกรครับ บอกเลยนะครับชาวราศีมังกรนะครับเป็นคนที่มีความขยันอึดถึกทนนะครับ ละเอียดรอบคอบเป็นอย่างยิ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเราก็จะดูครบทุกเรื่องตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ที่เรื่องการเงินได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า ดาวเกตครับย้ายวันที่ 3 เดือนกันยายนครับต้นเดือนเลยก็ว่าได้ครับมาเล็งลัคนาเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเกตถือว่าเป็นดาวเทวดานะครับ มีบุญญาฤทธิ์ครับ นะส่งเสริมเรื่องการเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมั่นไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทำบุญนะครับ บริจาคทานอะไรอย่างนี้นะครับ จะเสริมดวงชะตาเรื่องการเงินได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ และทีนี้ครับเราก็มาดูกันอีกนะครับ ว่าดาวการเงินเราคือดาวราหูนะครับ ดาวการเงินดาวราหูไปอยู่ นะครับในบ้านพระศุกร์ครับแล้วดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับในวันที่ 8 เดือนกันยา นี่แหละครับชัดเจนเลยหลังวันที่ 8 กันยาไปแล้วเงินทองครับ จะหา มาได้มากมาย หาเงินหาทองได้มากขึ้นครับโอ้อันนี้ ดีใจด้วยเลยนะครับเพราะนั้นเงินก็จะได้จากงานที่เราทำนะครับ จะมีมุมจะประสบความสำเร็จนะและดาวพฤหัสที่ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินก็ดันไปเล็งดาวอาทิตย์อีกครับ เป็นคู่มิตรกันครับ แสดงว่ามีมุมที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงินเราได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ครับ จะได้เงินได้ทองนะครับ ตรงนี้ และนอกจากนั้นครับ ดาวอังคารครับ ย้ายแล้วนะครับ ในวันที่ 6 เดือนกันยานี้ครับ ไปอยู่ในภพสุภะครับ เรียกว่าได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ครับ อัมพุคือภูมิโม ชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญนี่ไงอยู่ในภพสุภาภพสุภะครับสำคัญครับเพราะนั้นดาวอังคารไปเราอยู่ในภพสุภะนะครับเป็น อัมพุอุดมเกณฑ์ครับมีเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ได้เงินได้ทองครับอังคารก็คืออะไรครับบ้านรถที่ดินโชคลาภเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มีเกณฑ์นะครับได้บ้านใหม่รถใหม่ก็ได้หรือขายบ้านขายรถขายที่ดินแล้วได้เงินครับ หรือเสี่ยงโชคก็ได้เงินอีกครับนี่การเงินถือว่าฟื้นแล้วนะครับ อยู่ในช่วงที่โดดเด่นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขยันสู้ลุยได้เงินนะครับดาวพุธเนี่ยถึงแม้เขาเรียกว่าพุธเก้านะครับเป็นพินทุบาทแต่ยุคสมัยใหม่เห็นไหมครับใครพูดได้ใครเจรจาได้ใครไลฟ์สดได้ ใคร ออกสื่อได้เนี่ยคนนั้นจะได้เปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วบางครั้งพูดก็ต้องพูดตรงๆแรงๆคนดันชอบครับโอ้โหมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าพุธเก้านะครับถือว่าให้คุณเรานะครับตรงนี้เพราะดาวพุธอยู่ในภพสุภะครับเป็นเกษตราธิบดีด้วยเห็นไหมดังนั้นก็จะได้เงินจากการเจรจาสื่อสารคำพูดเดินทางติดต่อไลฟ์สดทำไปเลยครับจะดีครับ นะแต่อาจจะมีมุมแบบ มีปัญหากันก่อนบ้างนะเพราะอังคารกับพุธเป็นคู่ศัตรูกันแต่ว่า เอาอยู่ครับยังไงดาวพุธเราเป็นถึงมหาอุดครับยิ่งใหญ่กว่าดาวอังคารครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเกิดปัญหาอะไรเราก็เขาเรียกว่าฝ่าฟันผ่านได้และได้เงินครับนะอันนี้ดีใจด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับเรื่องการงานครับโอ้โหอันนี้โดดเด่นสุดๆครับ ดาวเด่นวันที่เท่าไหร่ครับ8 กันยาไปแล้วครับ นี่ครับดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีใครดาวการงานครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ในช่วงหลังวันที่8ไปแล้วครับ นะแล้วก็คนที่ทำงานประจำครับจะได้งานที่ตรงใจครับ ทำแล้วก็ชอบมีความสุขนะครับโดยเฉพาะงานอาหารของกิน นะครับของสวยของงาม เสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหจะรุ่งเรืองมากนะครับโดยเฉพาะถ้าทำในโลกออนไลน์นะครับ นะเพราะนั้นใครทำงานแนวนี้จะรุ่งมากครับ งานประจำเจ้านายก็รักก็เอ็นดูครับมีงานดีๆที่ทำก็ลุยไปเลยคนทำธุรกิจก็ถือว่าดีอีกครับ นะเพราะดาวการงานเป็นเกษตรเนี่ยโอ้โหทำแล้วจะมั่นคงนะครับเป็นช่วงขยับขยายได้นะครับที่เราถ้าเราพิจารณาแล้วว่าดีครับก็ทำไปเลยครับไม่ได้มีเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ลุยเลยอาหารของกินยิ่งดีครับทำได้เลยครับ นะหรือบ้านรถที่ดินนี่ใครทำธุรกิจแนวอสังหาริมทรัพย์ก็ได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานโดดเด่นแล้ววันที่8ไปแล้วครับยินดีด้วยเลยนะครับ เขาเรียกเงินคืองานงานคือเงินบันดาลสุขครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภครับก็ต้องบอกแล้วครับว่าดาวอังคารย้ายจากเรือนมรณะแล้วครับ ไปอยู่ในเรือนสุภะครับแล้วแถมได้อัมพุอุดมเกณฑ์อีกโอ้โหมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่เลยนะครับเนี่ยไปอยู่บ้านดาวพุธเป็นมหาอุดครับ นะเพราะฉะนั้นมีโชคมีลาภครับ เลขจากตัวเราก็ได้นะครับเลขจากที่เราไปเสี่ยงโชคในวัดนะครับเลขจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะครับนะได้หมดเลยนะครับจังหวะนี้นะ เพราะนั้นเรียกว่า มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภนะครับเลขบ้านเลขรถก็อย่าลืมนะครับ นี่มีมุมก็จะออกด้วยนะครับเมื่อเรารู้ก็ตามนี้ได้เลยนะแต่จะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับโชคลาภมาแล้ว ต่อไปเรื่องความรักครับ เรื่องความรักอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเรามีดาวเกตเนี่ยนะครับ ไปเล็งลัคนาเนี่ยนะความรักมันจะมีการปั่นป่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนโสดนะก็มีมุมที่จะเจอ คนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นม่ายต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยมาชอบพอได้นะครับก็ศึกษาเรียนรู้กันได้ครับไม่ได้ใช่จังหวะที่เสียหายแต่อย่างใดแต่มันก็จะแบบ นิดนึงอะไรเงี้ยมีอุปสรรคก่อนอะไรแบบนี้นะระวังเรื่องคำพูดกันละกันนะครับส่วนคนมีคู่ครับ ดาวเกตมาอยู่เนี่ยแนะนำนะครับให้พากันไปทำบุญด้วยการไหว้พระสวดมนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะดีครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกแหละ มันมีทั้งมุมดีและมุมที่ต้องประคับประคองนะถ้ามันจะมีปัญหาอาจจะพูดจาอะไรกันแบบสื่อสารแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยทำให้ปวดหัวเพลียอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็คิดก่อนพูดกันละกันนะครับตรงนี้แล้วก็แนะนำพาไปทำบุญนะครับจะดีมากเลย ต่อมาครับเรื่องบริวารลูกครับอ้าวอันนี้ก็ดาวศุกร์เลยนะครับไปลอยอยู่ในภพกรรมะครับเพราะนั้นถ้าลูกเราเนี่ยก็จะมีมุมที่จะเขาเรียกขยันตั้งใจเรียนดีขึ้นครับ ส่วนถ้าเป็นบริวารเป็นลูกน้องเราก็เรียกได้ว่าขยันตั้งใจทำมาหากินเลยครับแทบไม่ต้องพูดเลยครับพูดนิดเดียวเขาทำได้เลยครับโอ้โห เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะครับเพราะนั้นกระจายงานให้เขาทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจัดเลยครับลุยได้เลยครับ นะครับตรงนี้บอกไว้เลยนะครับตามนี้เลยนะ เรื่องสุขภาพครับยังมีดาวอาทิตย์นะครับยังสถิตอยู่ในเรือนมรณะเนาะและดาวเสาร์ดาวประจำตัวก็พักเนี่ยมีโรคเก่ากำเริบสายตาการมองเห็นนะครับหลอดเลือดไขมันคอเลสเตอรอลความดันอะไรต่างๆก็ดูแลหน่อยนะครับ นะก็จะ เรียกว่าเดี๋ยวพอกลางเดือนก็จะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายก็จะดีขึ้นแล้วนะครับ เลขนำโชคเลขอื่นๆครับโอ้โหโดดเด่นมากครับ3 4ครับ นะครับหรือไม่ก็3 6อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเล่น9มาด้วยนะครับพูดง่ายๆก็จะมี3 4 6 9ครับ ลองดูนะครับ ให้ไว้เป็นเลขมงคลแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องครอบครัวเนี่ยดูดีขึ้นเลยนะครับอาจจะมีมุมไม่เข้าใจกันบ้างทะเลาะกันก่อนบ้างแต่สุดท้ายจะจบสวยครับนะเพราะจบในภพสุภะนะครับบ้านรถครอบครัวที่ดินมีอะไรคุยกันได้เลยครับอาจจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองกันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับแล้วก็แนะนำครับ ไหว้พระสวดมนต์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น ปู่ศรีสุโธพญานาคนะครับโดดเด่นมากแล้วก็เรียกว่าพระพิฆเนศนะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ และนี่คือคำทำนายจากหลักคัมภีร์ทางโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ท่านใดฟังแล้วครับถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามครับและสั่นกระดิ่งทั้งหมดแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะส่งให้ฟังก่อนแบบนี้เลยนะครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับติดตามได้เลยแต่ถ้าท่านใดนะครับสนใจดูดวงแบบเจาะลึกครับเพราะดูแม่นๆเนี่ยต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับ จะแม่นยำมากเลยครับจะช่วยวางแผนชีวิตสู่ความสำเร็จได้ครับและถามว่าต้องทำเช่นไรครับตามนี้ได้ครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา